ไม่ใช่ ดูถูกทำเหี้ยอะไร พอเพลงกูแตะแสนหน่อยทักมายินดีทำเหี้ยอะไรอะทั้งหมดกูมีให้เพื่อน ไม่มีใครมาแทนได้เลย ขอบคุณเพื่อนทุกๆคน อยากจะฝากบทเพลงเพลงนี้ให้พวกมึงเลย อยากขอบคุณพวกมึงที่เราได้เกิดเป็นเพื่อนกัน ส่วนใครที่แม่หักหลังก็ช่างหัวแม่มัน ไม่มีใครมาคอยพยุงในวันที่เรานั้นล้มลง มีแค่พวกมึงเนี่ยที่ยืนข้างกูอยู่ทั้งคน
กูมีเพื่อนรักตั้งแต่ประถมจนกูสะสมเป็นมัธยมได้พบสิ่งใหม่แปลกๆแต่ไม่คิดแต่แยกเดี๋ยวสักกับคนจะด่าจะชมยังรักเสมอและกูไม่เผลอไปเลื่อนดูชีวิตของเพื่อนถึงแม้จะพังแต่มึงก็ยังเป็นเพื่อนกูเฮ้ยกูไม่ได้ลืมกูไม่ได้ห่างกูยังคงรักพวกมึงเว้ยกูคิดถึงมึงกูคิดถึงมันคิดถึงทุกวันคิดถึงอยู่เว้ยจะมัธยมหรือจะประถมยังไงพวกมึงคือเพื่อนอยู่เว้ยอยากต่ออยากตีอยากเกลียดอยากโกรธอยากทำยังไงก็เพื่อนอยู่เฮ้ยเคยอยู่ด้วยกันทุกวันในความทรงจำมันไม่ลืมกูเองก็นั่งเสียใจที่มึงจะไปแบบไม่คืนกูพร้อมจะช่วยเสมอยกเว้นอย่างเดียวคือเรื่องตังแต่ขอบอกมึงในทุกนาทีว่าในตอนนี้เราเพื่อนกันไม่กล่าวไม่พันนาว่าเพื่อนรักกันสักแค่